สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนนี่โอซาก้าจะพาเพื่อนๆไปร้านลับๆชื่อว่าร้านเมียหลวงนะคะ ร้านนี้เขาจะอยู่ในซอยบ้านล่าง 17 นะคะ บรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เห็นไหมคะมีที่นั่งมากมายให้เราเลือกกันนะคะ โอ้โห โซนในร้านกว้างขวางจริงๆ ขอบอกว่ามาจัดประชุมจัดงานเลี้ยงเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน หรือจะนั่งเป็นตั่งเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศหน้าร้านเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ประดับประดาต้นไม้มีรั้วสีขาวเห็นชัดเจนแน่นอนในซอยบ้านล่าง 17 นะคะ เมนูแรกก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ โอ้โห ดูสิคะ อลังการงานจัดจริงๆ ใส่เป็น ขันโตกมาเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะ นี่แล้วก็มีกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาด้วยนะคะ โอ้โห นี่รายการโปรดของแนนนี่ และก็ยังมีไก่ชุบแป้งทอดสมุนไพรนะคะ โอ้โห มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยเมนูเด็ดปลาช่อนแปะซะนะคะ โอ้โห รสชาติเด็ดสติจริงๆค่ะเพื่อนๆ โห มาแบบร้อนๆอย่างนี้ พร้อมกับของแบบนี้นะ ไม่ชิมไม่ได้แล้ว สุดยอดจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่เลยตัวเบ้งๆ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ทั้งนี้น่ะ จะกินหมดไหมนะ และก็ยังมีปลาช่อนสมุนไพรด้วยนะคะ โอ้โห ดูสีสันเขาสิ จะแสบท้องไหมเนี่ย แต่ก็อยากชิมนะ เพราะน่ากินเหลือเกิน ดูสิคะ มีผักแกล้มมาให้ด้วย โอ้ย เหมาะจะเป็นกับแกล้มชั้นดีในค่ำคืนนี้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยยำหมูย่างแบบไม่ติดมันนะ เพราะแนนนี่ไม่ชอบกินมัน อร่อยจริงๆ ขอบอก นี่เลย ของโปรดเลยนะคะ ผัดกะหล่ำปีน้ำปลานะคะ โอ้ กินให้ดูเลยเนี่ย สุดยอด อร่อย ค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมอุดหนุนแว่นแนนนี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เสื้อเชียร์ของพี่นิวธนิยะนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้วันศุกร์ที่ 18 เราจะไปงานของพี่วิทย์ไฮเปอร์กับพี่นิวธนิยะกันที่โต๊ะไม้รีสอร์ทวังจันทร์ที่ระยองนะคะ ท่านใดสนใจโปรโมทร้านค้าหรือจัดมินิคอนเสิร์ตติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยจ้า สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับแนนนี่โอซาก้าที่ YouTube ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า